สวัสดีครับ ผมกล้านะครับจาก Mind Consultant นะครับ ก็พอดีช่วงนี้เหมือนได้พอดีได้ไปดู YouTube เนาะเรื่องของการ ในต่างประเทศที่เขามีเรื่องของการยกเลิกการ work from home work from anywhere ให้กลับมาเข้าออฟฟิศนะครับก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ จริงๆในการทำงานประเทศไทยตอนนี้เราก็มีหลายรูปแบบเหมือนกันเนาะตั้งแต่หลังโควิดมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ work from home นะครับ work from anywhere หรือแม้แต่ hybrid working นะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่า ตัว work from home กับ work anywhere จริงๆอาจจะมีความหมายคล้ายๆกันเนาะถ้าเราไม่ไปตีความหมายแต่ตรงตัวนะว่าทำงานที่บ้านหรือทำงานจากที่ไหนก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงแต่ละการทำงานแต่ละประเภทนะครับ ว่ามันมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงกันบ้างเนาะในมุมมองของผมนะที่เป็น เอช อาร์ ก็คือไม่ว่าจะเป็น work from home หรือ work from anywhere เนี่ยข้อเสียของมันก็แน่นอนเรื่องของเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับคนในบริษัทนะครับ ว่าเราอาจจะไม่รู้จักใครเลยเนาะผมเคยมีบริษัทลูกค้าที่เป็นแบบ work from anywhere แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะนั้นเนี่ยพนักงานเขาไม่เคยรู้จักกันเลย นะครับเรียกว่ารู้จักกันแบบผิวเผินดีกว่าตามการประชุมที่มีการนัดเป็นครั้งๆไม่ว่าจะเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนนะครับเพราะนั้นอาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ขาดหายไปแล้วก็ถ้าต้องการที่จะ build ในส่วนของเรื่องของ culture ของบริษัทเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากนะครับ ทีนี้ข้อดีของมันมีอะไรไหมในเรื่องของการ work สองแบบนี้ก็แน่นอนในมุมของพนักงานเนี่ยคงเป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายแหละผมว่านะเป็นเรื่องของการยืดหยุ่นว่าไม่ต้องเสียเวลาไปเรื่องของการเดินทางรถติด นะครับในมุมของบริษัทเองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะลดลงก็ได้นะเพราะว่าตัวออฟฟิศที่เราเคยเช่าสำหรับคนที่ ยี่สิบ คน ห้าสิบ คนเราอาจจะเหลือเช่าแค่ ไม่กี่คนนะครับหรืออาจจะไม่จำเป็นต้องเช่าเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของค่าใช้จ่ายซึ่งอาจจะเป็นทางตรงคือเรื่องของออฟฟิศแหละแล้วก็อาจจะมีเรื่องของแม่บ้านรปภการรักษาความสะอาดต่างๆเนาะทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของว่าการควบคุมหรือการดูแลทำยังไงที่จะยังคงได้ประสิทธิภาพที่ดีเหมือนเดิมเนาะมันก็ต้องอาจจะต้องโฟกัสไปเรื่องของการวัด performance ว่าเราจะมีการวัด performance ยังไงเราจะมีการ checking ยังไงเรื่องของงานเพื่อให้ทุกอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับทีนี้ในส่วนของ hybrid working เนี่ยเป็นยังไงก็คงเป็นเรื่องของลูกผสมเนาะว่ามีวันที่เข้าออฟฟิศด้วยแล้วก็มีวันที่เป็น work from anywhere หรือ work from home ด้วยซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า พนักงานเองเนี่ยน่าจะชอบแบบ hybrid working มากกว่า นะผมไม่เท่าที่เคยถามแล้วกันผมไม่ค่อยได้เจอพนักงานที่บอกว่าชอบ work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากสักเท่าไหร่นักนะเพราะว่าจริงๆคือมันทำให้ คนที่เป็นสัตว์สังคมเนี่ยมันหายในส่วนนั้นไปด้วยเนาะคือเรื่องของการเข้าสังคมการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ย มันขาดหายไปนะครับเพราะนั้นเนี่ย hybrid working ในบางที่หรือจริงๆผมว่าทุกที่สามารถ apply ได้แต่แน่นอนว่าเราคงต้องดูเรื่องของตำแหน่งงานด้วยว่าตำแหน่งนี้มันสามารถเป็นทำแบบไฮบริดได้ไหม ถ้าเป็นไฮบริดแล้วเราจะเป็นไฮบริดแบบกี่วัน สามต่อสอง สองต่อสาม สี่ต่อหนึ่ง เป็นแบบไหนที่ยังมีความยืดหยุ่นสูงสุดเนาะซึ่งผมคิดว่าเนี่ยจะยังคงรักษาเรื่องของ culture ไว้ได้ด้วยนะครับเพียงแต่เราจะต้องมีเรื่องของการบริหารจัดการดีๆนะครับทีนี้ก็ทุกคนอาจจะลองมาแชร์กันเนาะว่าตอนนี้บริษัทของเราเนี่ยเป็นการทำงานในลักษณะแบบไหนเนาะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยชอบหรือยินดี prefer ที่จะทำงานในรูปแบบไหน และรูปแบบไหนที่เราคิดว่ามันมีข้อด้อยข้อดีแบบไหนก็ลองมาแชร์ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับขอบคุณครับ